สวัสดีค่ะทุกท่าน พ้อกันยามแลงเนาะจ้าหลังเลิกงานค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิงค่ะ ราคากบมื้อนี้จ้า มาฟาร์มน้องสาวคือเก่าค่ะ ผู้พาเบิงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไปคลิปก่อนหน้านี่นะคะ พี่น้องเบิงค่ะ น้องสาวก็กำลังรอค่ะ สาดน้ำออกให้เพิ่นตื่นรอเพิ่นขึ้นมาให้เบิงพี่น้อง นี่จ้ะ กำลังโดดต้อมเต็มต้อมเต็มลงมานี่ค่ะ น้องลาลักโตซ้ำนี่นี่ราคาเท่าไหร่
ตัวซ้ำนี่ตัวราคาที่4 บาทค่ะ
อ๋อ พี่น้องคะนี่คือตัวซ้ำนี่4 บาทเด้อจ้า4 บาทนะคะ ทุกท่าน
แต่ว่ารุ่นนี้5 บาทค่ะนี่เพิ่นจะมีรุ่น
อ๋อ
อันนี้5 บาทเด้อพี่น้อง
5 บาทแสดงว่าบอนี่มีอยู่สองราคาเนาะ
แม่นเพราะว่า คลิปที่ถ่ายไปก่อนนั่นน่ะคือ3 บาทนี่4 บาทนี่หัวเขียวนะ
จ้ะ
4 บาท อันนี้เอาไปเลี้ยงนี่ มันมีตายมีแต่ใหญ่อย่างเดียวจ้ะนี่ ถ้ารุ่นตัวละบาท เสี่ยงการตายทั้งโลกทั้งเพิ่นหน่อยนำเพิ่นก็สิกินกัน
จ้ะ อันนี้คือรอดตายแน่นอนแม่นบ่จ้ะ อันนี้เฮาเลี้ยงอายุหลายปานใดนี่
ตัวนี้มั้งคะ
จ้ะ
ตัวนี้ประมาณ3 เดือนจะเข้า3 เดือนค่ะ
จะเข้า3 เดือนนะคะ
2 เดือนกว่าเอา
จะเข้า3 เดือนค่ะพี่น้องตอนนี้ราคากบ อายุ3 เดือนนะคะ อยู่ที่ราคา3 บาทกับ4 บาทค่ะพี่น้อง ก็สิมีปนกันนะคะ
อันนี้ตัวนี้มันสิตัวใหญ่กว่ากันเขาสิคัดแยกออกเด้อพี่น้องเด้อ
อ๋อต้องคัดแยกนำบ่จ้ะ
คัดแยกมันกินกันจ้ะ
อ๋อ นอกจากจะฮู้ราคาแล้วพี่น้องก็คือเบิ่งการเลี้ยงดูของน้องนะคะ ก็คือจะต้องมีการคัดแยกเป็นระยะนะคะ
คันตัวใดตัวใหญ่เขาก็ต้องมาคัดออกเพราะว่ามันสิใหญ่บ่ซ้ำกัน
จ้ะ ก็แสดงว่าเลี้ยงกบนี่เลี้ยงบ่อเดียวบ่ได้แม่นบ่นางละ
แม่นแม่น
อ๋อต้องเฮ็ดหลายๆบ่อเพื่อว่า เขาจะคัดแยกเนาะ
นี่ค่ะแยกมาเมื่อเช้านี่จังว่ามันเหลือบ่หลายนี่บ่
จ้ะ อ๋อนี่ค่ะ คัดแยกไปแล้วอยู่บ่อหนึ่งค่ะพี่น้อง
ก็สิรุ่นนี้ค่ะแยกออกมาเมื่อเช้านี่รุ่น อันนั้นไป
อันนี้คือหนึ่งความรู้นะคะ ทุกท่านก็คือเราทำ บ่อเลี้ยงกบ เราจะทำแค่บ่อเดียวแล้วก็เลี้ยงไม่ได้นะคะ ก็คือเราจะต้องทำบ่อไว้ เผื่ออีกสักประมาณ2 บ่อเนาะ แล้วก็บ่อหลักเลี้ยงตอนลูกออส นี่ค่ะ พอโตมาแล้วก็จับแยก
บ่อเขาสิมี
เป็นไซส์ค่ะ
ตรงนี้จะสี่บ่อไว้จ้ะ
สี่บ่อบ่ลูก
แม่นหนึ่งบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพิ่นมีของเขาอยู่แล้วเพิ่นก็อยู่ของเพิ่นแมันบ่
จ้ะ
สองก็คือบ่อที่เขาจะเตรียมให้เพิ่นมาเพาะพันธุ์คือบ่อลูกออดนะ
จ้ะตัวนี้คือเป็นบ่อลูกออสแต่เก่าแม่นบ่บ่อ
แม่นเท่านี้บ่อลูกออดแตะเก่าอ่ะ
จ้ะ
พอลูกอ่อนเพิ่นหางขาดเพิ่นหางหลุดจังซี่เฮาก็เอามาลงจังซี่ค่ะก็เป็นลูกกบจังซี่ค่ะ เลี้ยงใหญ่มาเรื่อยๆก็ตามไส้ตามเดือน
อืม
ตัวใดกินอาหารเก่งก็ใหญ่เกินเฮาก็ต้องแยกเพิ่นออกเพราะว่าเพิ่นเป็นสัตว์ที่กินกันอยู่แล้วสัตว์น้อยกินสัตว์ใหญ่เนาะ
อ๋อ
เฮาก็ต้องแยกออกมา
ก็คือก็ค่อยคัดออกไปเนาะเป็นระยะไป
ต้องดูเปลี่ยนน้ำแน่คัน น้ำเพิ่นเสียเพิ่นหยังเฮาต้องเปลี่ยนเอา
จ้ะ
จัก
ดำๆเนี่ยนี่บ่เป็นหยังแม่นบ่นี่เฮา
บ่จ้ะก็เพิ่นก็มีทั้งขี้ทั้งหยังเพิ่น
บ่ตายแม่นบ่ อืมก็คือดำเศษอาหารแล้วก็ตะไคร่น้ำเนาะ
แต่ว่าเฮากับ แม่น แต่ว่าคันน้ำเน่าน้ำเสียนี่เปลี่ยนเลยค่ะเพราะว่าก็บ่เฮ็ดให้กบเป็นโรคนำกบเพิ่นก็กินอาหารเจริญเติบโตไวจังซี่นะคะ
อื ม จ้ะพ่อใหญ่ตอนซ้ำนี่นี่เฮาเอาหยังเลี้ยงจ้ะ
ใหญ่ส่ำนี้เอาอาหารเม็ดปลาดุกทั้งรุ่นลูกออดทั้งรุ่นลูกกบ ตามไส้ตามขนาด
อืม
เม็ดน้อยเม็ดใหญ่ตามขนาดของกบของลูกออด
อ๋อ ก็คือตั้งแต่มือ บ่ออกมาจาก ฟักไข่เป็นหวกมากคือเลี้ยงด้วย
แม่นจ้ะ
อาหารปลาดุกเลย
อาหารปลาดุกเลยค่ะบ่จำเป็นต้องอาหารกบก็ได้
จ้ะ
ฟาร์มอยู่หม้องนี้คือเลี้ยงอาหารปลาดุกอย่างเดียวเลยจ้ะ
อืม
บ่ได้เลี้ยงอาหารกบคือทางอื่นนะ
จ้ะ นี่ค่ะพี่น้องคะ
แต่ว่าอันถ้าเพิ่นเป็นลูกออดนี่ก็บ่แม่นว่ามื้อหนึงเพิ่นบ่โตให้อาหารเลยเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นมีอันไข่อยู่ในท้องมันกินอยู่แล้ว ประมาณ
อ๋อ
สี่มื้อค่ะจังให้อาหารเพิ่นเด้อลูกออดอ่ะ
อ๋อก็คือฟักตัว
ฟักตัวแล้ว1 วัน
วางไข่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์วางไข่แล้วฟักตัว
แล้วเอาพ่อพันธุ์แม่ออก
ได้4 วัน
เออ
ค่อยให้อาหาร
ค่อยให้อาหาร บ่แม่นฟักมื้อหนึ่งวันให้เราตายทันทีเลยเพราะว่าอันอาหารมันมีทั้งเอียงแล้วมันทั้งเอียงเนี่ยทั้ง
อ๋อ อ่าค่ะ อื ม
เพิ่นยังรับอาหารจำนั้นบ่ได้จังซี่นะให้เพิ่
จ้ะ
นสิพัฒนาตัวมันเองของลูกหวก
ค่ะ
บางคนเลี้ยงบ่เป็น เอาให้เลยตายเบิดบ่อเลย
อืม
เจ้าของนี่ก็ผ่านมาคือกัน แบบ บ่อน้ำมันสิโบกขอนมันสิโบกเขาก็สิเปลี่ยนน้ำบัดเอาน้ำใส่ตายเบิดบ่อลงหวกอ่ะ
จ้ะ โอ
ตายเบิด้บ่อเป็นกองเลย
ก็คือเราต้อง
ประสบการณ์เจ้าของมันก็เลยแบบว่าโอ้ยเสียดายแฮงว่ะ
จ้ะเราต้องลองผิดลองถูกเนาะ
แม่น
จึงจะหูค่ะ
ก็เลยแนะนำไปให้ถูกวิธีเพิ่นจังบ่คันซื้อไปมันจังบ่เสียหาย เสียหายเสียดายเงินเท่านั้น
จ้ะ
เสียหายของลูกกบลูกฮวกเขานำนะ
จ้ะบ้านนี้อยู่นี่นี่มีพ่อพันธุ์ขายนำบ่
อยู่นี่มีอยู่ค่ะแต่ว่าบ่ทันเคยขายจักเทื่อเด้
บ่ บ่ฮู้วิธีส่งมัน <laughs>
เฮ็ดจังไดล่ะ
มีพ่อพันธุ์จำหน่ายนะคะ ทุกท่านแต่ว่าขายหนาฟาร์มนะคะ แต่ว่าส่งทางไกลนี่ก็ขายคือกันค่ะพี่น้องขั้นเพยน้องอยากได้ก็ให้บอกวิธีส่งนำนะคะ อันน้องสาวกับบ่ฮู้วิธีส่งค่ะ แต่ว่าขายนั่นเพิ่นขายนะคะ แต่ว่าจักสิส่งให้พี่น้องแนวใดค่ะ นี่ตอนนี้ก็คือเป็นราคาลูกกบนะตอนนี้นะคะ ขนาดไซส์นี่ค่ะ พี่น้อง
ใส่นี่อยู่วางตัวละ4 บาท
3 บาทถึง 4 บาทนะคะ
3 บาท4 บาท5 บาท
เอาหน่อยเอาหลายกับราคาเท่ากันบ่นังละ
แม่นจ้ะ
อ๋อโอเคถ้าผู้ใดจะเอาไปเลี้ยงนะคะ
คันเอาหลายเฮาก็
แบบชั่วค่ะ คือบ่ตายนะคะ
รุ่นนี้คือบ่ตายแน่นอน
จ้ะ นี่ค่ะ
รับรองเปอร์เซ็นต์ได้เลยค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็คือ อยู่ฟาร์มของน้องสาวนะคะบ้านโนนจิกอำเภอวารินตำบลคูเมืองนะคะอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พี่น้องคันผู้ใดอยู่ใกล้นะคะ อยากได้มาเลี้ยงค่ะ อยากได้ไปเลี้ยง ก็มาขอซื้อเพิ่นได้นะคะ มาติดต่อสอบถามเบิ่งค่ะ เฮียเล็กสเปกบานหน้านะคะ เพิ่นก็มีเพจอยู่ค่ะ นี่ค่ะ
มีทั้งเพจทั้งช่องเลยค่ะ
มีทั้งเพจและก็ช่อง YouTube ค่ะเฮียเล็กสเปกบานหน้านะคะเพิ่นก็เลี้ยงกบค่ะนี่ พี่น้องมาได้ค่ะพายุอำเภอวารินนะคะ ถ้าอยากได้ค่ะ ก็ได้จะประมาณ500โตอยู่ค่ะ พี่น้องคะขั้นผู้ใดสนใจนะคะ ก็โตละ4 บาท5 บาทค่ะ มีหลายไซส์ให้เลือกค่ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวไปเบิงทั้งฟาร์มพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นำเนาะอยู่ใส่เนาะเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิงอีกรอบนึงค่ะ ตัวนี้ก็คือเป็นบ่อที่จะคัดแยกออกนะคะ เป็นบ่อที่เลี้ยงจาก ลูกออดนะคะใหญ่แล้วค่อยคัดทยอยคัดไปค่ะ เดี๋ยวไปเบิงทั้งพ่อพันธุ์แล้วก็บ่ออื่นๆค่ะ ค่ะ ตัวนี้คือบ่อที่โตขนาดใหญ่แล้วนะคะ
นี่ก็ปีนี้นี่ก็ปีนี้
กบ
นี่ค่ะ
ปีนี่กบสาวเนาะ
ค่ะนี่ 4-5 เดือน
นี่กบสาวค่ะ อันนี้เขาขายบ่คะจำหน่ายบ่นี่
บอกค่ะนี้เอาไว้แยกเทียบเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
อ๋อจะเปลี่ยนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะ
แม่น นี่
ว้าวกบปีเดียวเด้อค่ะ พี่น้อง
แต่ว่ากระน้ำเสียแล้วมันเปลี่ยนได้นี่
น้ำเสียแน่เด้อจ้าเพิ่นว่าน้องสาวบ่ได้เปลี่ยน พี่น้องคะ
แต่ว่า
คือบอพ่อพันธุ์ตัวใหม่นะคะนี่ค่ะว้ายนี่ไงกระโดดมาแล้วนี่
นี่4 เดือน5 เดือน
นี่ค่ะ ใส่นี่นะคะทุกท่าน นี่ค่ะ อันนี้คือ4และ4 ถึง 5 เดือน
4 ถึง 5 เดือน้
โอ
จะยัง
อันนี้ผสมว่างพร้อมจะว่างไข่ได้ยังนี่
ย่างจะย่างคน
อันอายุเท่าใดคะจึงสิว่างไข่ได้
7 ถึง 8 เดือน6 ถึง 7ประมาณ ตัวที่สมบูรณ์6 เดือนกับบางเทื่อก็ไข่ได้แหละแต่ว่าเอาตามจริง7-8 เดือน
จ้ะ
หน้าหนาวเพิ่นสิบ่ไข่เด้อ
อ๋อหน้าหนาวบ่ไข่
เพราะว่ากบ เพิ่นจำศีลหน้าหนาวอยู่เดียว หน้าหนาวหน้า
ก็คืออายุนี่วางไข่ได้แต่ว่าเพิ่นบ่วางไข่เพิ่นก็จะไปถาเดือน6เนาะ
แต่ว่า แม่น เพิ่นสิทาเฮาพ่อพันธุ์เขา ประมาณเดือน3เดือน4ก็ สมได้แล้วจ้ะพี่น้อง
จ้ะ
นี่ล่ะม่วนอันนี้กบออด
อ๋อก็คือ เดือน 3เดือน4ประมาณมีนาเมษาเนาะ
แม่นมีนาเมษาเบิดหนาวจ้ะ
มีนา จ้ะคือไซส์นี้ประมาณมีนาเมษาทำฝนเทียมเนาะ
แม่น
เฮ็ดฝนเทียมล่อได้เลยค่ะพี่น้อง
ได้เลย
เปลี่ยนน้ำวิธีการล่อนี่เขาล่อแนวไหนน้องลา
ก็คือสมมุติเฮาบ่ใส่บ่ตัวนี้ก็ได้ บาดนี้เฮาเปลี่ยนน้ำเฮ็ดน้ำให้สะอาดเอาน้ำใส่เลย
จ้ะ
เอาน้ำใส่ไว้แช่จักมื้อหนึง มื้อแรกมาบาดนี้จับ
อันเบิงแต่มือเพิ่นเด้อพี่น้องเพิ่นบ่อยากออกสื่อ <laughs> น้องลาว่าอย่าทายเอาหนาเด้อว่าซั่น <laughs> ต่อค่ะ
นี่ อัน เอาน้ำเฮ็ดให้สะอาดเต็มเต็มนี่ก็น่ะ
ค่ะ
คนกบเพิ่นวางไข่เพิ่นบ่วางไข่น้ำเลิกอยู่แล้ว
อุ้ยคือหยุ่นแห้งจ้ะ <laughs> บ่เป็นหยังบ่
เอา บ่
อ๋อ
มันก็กระโดดไกลอยู่แล้ว
อ๋อ
ก็ประมาณเพียงนี่แหละเพียงบ่อนี่
ค่ะ
เฮาก็เอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาลง
อ๋อ
เฮาก็ต้องแกล้งแน่ บางฟาร์มเขาก็บ่ต้องแกล้งบางฟาร์มมันก็ไข่เลยเด้ บางฟาร์มแต่ว่านี่เฮาต้องแกล้ง
อ๋อขอให้เปลี่ยนน้ำคือเพิ่นวางไข่เลย
เออเปลี่ยนน้ำให้สะอาดที่สุด
อืม
คือขังน้ำไว้ถ้าน้ำมีคลอรีนคลอหยังนี่ ก็ต้องขังน้ำไว้เนี่ยแต่เขาน้ำใส่ธรรมศาสตร์เขาบอกว่าเป็นหยัง
จ้ะ ค่ะ
เขาก็เอามา ยังมื้อแลงมาตกมื้อแลงมาเขาก็มาจะหาไฟอิหยังก็ได้แมบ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  ฉีด
อ๋อ
ฉีดฉีดน้ำมานี่
จ้ะ
ฉีดน้ำมันคือฝนตกอะก็สิละก็ประมาณจะครึ่งชั่วโมงสิ
ค่ะ
จะข้าวมันก็ห้องมันก็โค้มกันมื้ออื่นเช้าก็ได้บัดเขาก็จะมาแยกออก
อ๋อ จ้ะ
เว้าถึงง่ายเด้ออยู่เด้อผู้เฮ็ดบ่เป็นก็สิว่าว้ายง่ายแท้ว่าสิว่า
<laughs>
แต่ว่า มันก็บ่ง่ายคือว่า แต่ว่าผู้เฮ็ดเป็นแล้วมันก็เลยเว้าง่ายอะนะ
จ้ะ ก็คือแต่ว่าสำคัญก็คือต้องเปลี่ยนน้ำใหม่เนาะ
อุ้ยต้องเฮ็ดให้สะอาดเพราะว่ากบเพิ่นก็อยากให้ลูกเพิ่นอยู่หม้องสะอาดคือกันนะ
จ้ะเพิ่นก็อยากให้ลูกเพิ่นปลอดภัยเนาะ
แม่น
อืม
เพิ่นไข่นี่เพิ่นไข่
เปลี่ยนน้ำ ใหม่แล้วก็
แม่น
เฮ็ดแสงฟ้าแลบจักหน่อยนึง
แม่น
อ๋อ
บางเทื่อก็ตีสังกะสีกะละมังไป เฮ็ดแรกๆตลกตลกแต่ว่าก็ได้ผลดีๆเด้อพี่น้อง
<laughs> จ้า โอเคขอบคุณหลายๆเดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งทั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ตัวเก่าค่ะนี่ คือพ่อพันธุ์ที่ ให้ลูกมาหลายรุ่นแล้วนะคะ นี่ นี่ค่ะ
อันนี้ยังก็ยังมันเปลี่ยน้น้ำ
โอ อันนี้เราเคยพามาดูครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็มาขอคำแนะนำเกี่ยวกับการดูแลพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไปแล้ว รอบนี้เรามาดูอีกครั้งค่ะ มาดูลูกของเขาแล้วก็
นี่เราได้ลูกได้รุ่นแล้วนี่
มาดูเขาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
รุ่นนี้คือรุ่นใส่แบบเต็มที่
โอ้
คือถึงเวลานะหน้าแรงนี่ สมเราได้เลยนี่
จักปีว่างไข่ได้จักปีน้องหลาน
แล้วก็วางไข่ ส่วนมากเขาสิเปลี่ยนพ่อพันธุ์ปีต่อปีแต่ว่าอยู่นี่ บ่ได้ซีเรียสกับปีต่อปี
อืม
คือสิโตนเรานะเลี้ยงเราไปเอาเราไข่ก็
เลี้ยงไปเรื่อย
เลี้ยงเราไข่ให้เขาก็เอาเรา
ๆบ่ไข่
ส่วนมากมันสิไข่บ่สมบูรณ์
อ๋อ
แต่ว่าขั้นปี กบอันพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปีต่อปีมันก็สิสมบูรณ์ในเฮาลูก
จ้ะ
แต่ว่านี่ก็ได้ตลอดกันลูกคนนั่นละม่วนหมู่นั่นน่ะ
อืม
ส่วนมากบางฟาร์มเขาจะแยก ตัวผู้นี่ตัวผู้นี่ตัวแม่เขาจะแยกกันแต่ว่าอยู่นี่บ่ได้ บ่เคยแยก
อืมถ้า
บ่ได้
มันเห็นกันมันก็บ่คุ้นเคยมันบ่ก็บ่โคมแม่นบ่
บ่แม่นบ่เกี่ยวเขามีสัญชาตญาณในการสมพันธุ์กันอยู่แล้ว
บ่เกี่ยวบ่
หมายความว่า อันถ้าเฮาบ่แยกบ่ออกน้ำมันอยู่จังซี่เขาก็บ่ไข่เด้
อืม
แต่ว่าน่ะถ้าฝนมาแห้งๆนั่นคือไข่จ้ะแต่ว่าส่วนมากถ้าเฮาผสม สมก่อนหน้าฤดูนี่เฮาต้องเอาไปแยกบ่เขาถึงจะโค้มกันได้
อืม
ก็เลยบ่ได้ ว่าสิมาเกี่ยวกันกับ เอาตัวผู้แยกบ่เอาตัวแม่แยกบ่แต่ว่าฟาร์มมันเฮ็ดจังซั่นแต่อยู่นี่บ่เฮ็ด
อืม บ่เฮ็ดกับบ่เพาะบ่ได้คือกันเพาะพันธุ์ลูกได้คือกัน
ได้ ก็ได้จนได้เฮ็ดมาได้จนตลอดนี่ล่ะจังว่า
จ้ะ
มาลองเบิ่งมันบ่สำคัญว่าสิไปเอาตัวผู้ออกจากตัวแม่
อืม
แฮงเฮาจะต้องการเอาน้ำเปลี่ยนน้ำใหม่มันควบกันเฮายังตักเอาไปง่ายเลยเอาลงบ่อเลยเฮาแฮงบ่ต้องไป
อื
ว่าเอาไปไม่จับคู่ใดเป็นคู่ใดแฮงมันควบกันปุ๊บเฮาจับลงเลยเฮายังได้ไว้
ม จ้ะ จ้ะ
นี่คือสำหรับอันมองนี้ที่เฮ็ดกัน
ค่ะ
นี่ตัวแม่เพิ่นก็อุดมสมบูรณ์ใหญ่นี่ นี่ค่ะแม่พันธุ์หมอพอพันธุ์ถึงจังสีมันจัง
อืม
แต่ว่าเขาว่าขนาดซ้ำนี่พอดีนี่ ใหญ่เกินไปมันก็สิ อันนี้เนี่ย ซ้ำนี่พอดี
จ้ะ กันซุว่าเฮาขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่เฮาขายคู่จังไดจ้ะ
อยู่นี่คู่ละ250
อืม
บางคู่บางหม่อง300พุ่นเด้อ
ค่ะ
บางหม่องขายตัวละ100
ค่ะ
แต่ว่าบ่ทันได้ลงขายเด้อพี่น้องเพราะว่าปีนี้
อืม
สิขยายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เฮ็ด
จ้ะ
ออกขายให้ได้ว่าซั่นเพราะว่าพื้นที่ยังน้อยอยู่
จ้ะ ตอนนี้ก็ท่านพี่น้องอยากได้พ่อพันธุ์นะคะก็ต้องรอก่อนนะคะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ตอนนี้น้องลาก็กำลังเพาะขยายอยู่ค่ะ
ปีหน้าจังว่ากันค่ะ
จ้ะ
ประมาณ
ปีหน้าจังว่ากันนะคะตอนนี้พื้นที่น้องก็บ่หลายค่ะเอาเฮ็ดอยู่สวนค่ะ
พวกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
หลังบ้านนะคะ คอยขยายไปค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ก็คือให้ข้อมูลพี่น้องในเกี่ยวกับราคากบนะคะราคาลูกกบแล้วก็ราคาพ่อพันธุ์ในมื้อนี้ค่ะ
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
จ้า โอเคค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็ มีเนื้อหามาฝากเล็กๆน้อยๆนะคะ มีพี่น้องทักมาค่ะว่า พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ขายบอนะคะราคากบตอนนี้อยู่ที่เท่าใดค่ะก็เลยพามาเบิ่งค่ะ นี่ค่ะกับพร้อมวิธีการดูแลกับคำแนะนำนะคะ สำหรับมื้อนี้ค่ะกะ คงต้องมีแค่นี้นะคะทุกท่านค่ะคันอันใดบ่ครอบคลุมพี่น้องกะสอบถามมาได้ค่ะเดี๋ยว สิให้น้องสาวนะคะ ตอบให้นะคะมาถามแล้วก็เพิ่นบอกก็สิไปบอกพี่น้องต่อค่ะเพราะว่าเกดนั่นบ่ทันได้เลี้ยงนะคะเคยเลี้ยงไปปีนึงก็หยุดไปค่ะ ก็สิเอาคำถามนั่นมาถามกับ น้องสาวเราไปบอกพี่บอกน้องค่ะ สงสัยอันใดก็สอบถามมาได้ค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ